เดี๋ยวเรา มาดูวิดีโอนะครับเครื่องนวดเท้า แบรนด์ดังนะครับ นวดดีนะครับก็จะมีตำหนินะครับนี่ที่เห็นนะครับเห็นไหมครับ ที่เห็นอันนี้จะมีรอยเปื้อนนิดนึงนะครับ อันนี้ที่เห็นนะครับ ให้ ดูตำหนิก่อนนะครับ พอข้าจะดู ดู นี่มีไหม ภาพโอเคอยู่นะครับ มีตรงนี้หน่อยนึงนะครับ เห็นไหมครับ มาดูด้านนู้นนะครับ พยายาม แล้วก็มีนี่นะครับตำหนิ รอยขูดหน่อยนึงนะครับเป็นมันอย่างเงี้ย นะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับ ขอคนรับได้นะครับ เห็นไหมครับพยายามให้เห็นนะครับนี่ นอกนั้นก็แล้วก็มีตรงนี้นะครับที่เห็นนี่ครับ รอยขูดหน่อยนะครับ การใช้งานปกตินะครับ แล้วก็ตัวนี้จะบอกว่ามีโหมดความแรงความอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีโหมดให้เล่นพอสมควรเลย ตัวนี้เป็นตัวปรับนะครับ ปรับความกว้างของตัวนี้ได้นะครับเดี๋ยวเราดูนะครับ ปรับความกว้าง นะครับ ลองดูซิ เหมือนมันคลายแล้วนะเนี่ยอันนี้เหมือนมันคลายเดี๋ยวเรา ปรับ ให้มันบีบเข้ามาเยอะๆดูซิ เห็นไหมครับอันนี้ก็จะเริ่มบีบเข้ามาเยอะๆแล้ว นะครับ นี่เห็นไหมครับ นี่ อันนี้สุดแล้วนะครับมันก็จะปรับได้นะครับเนี่ยมันก็จะปรับได้ แล้วเรามาลองดูกันนะครับ การทำงานเดี๋ยวจะบอกว่าข้างในตรงเนี้ยมันจะเป็นลูกกลิ้งจะเป็นลูกกลิ้งวิ่งนะครับจะเป็นลูกกลิ้งหมุนๆอยู่เดี๋ยวเราลองดูนะครับ นี่โอ้ แล้วก็ มีโหมดให้เล่นมีอะไรพวกนี้นะครับเนี่ย เราลองดู นะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็บีบคาแล้วก็ปล่อย เนี่ย บีบแรงนะครับบอกเลยบีบแรงแล้วก็ข้างใน จะเป็นเหมือน ลูกกลิ้งหมุนนะครับ โอ้ อันนี้ จะเป็นลูกกลิ้งหมุน เหมือนเต็มทั้งฝ่าเท้าคือเขาจะมีไอ้ลูกกลิ้งอยู่ข้างในเต็มฝ่าเท้านะครับเต็มฝ่าเท้าเลยครับเขาก็จะหมุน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 อยู่ข้างในเนี่ยครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ก็ตามโหมดมัน ลองดูโหมด3สิ เห็นไหมครับ อันนี้โหมด3ปึ๊บ แล้วก็ปล่อย แล้วก็เฉื่อย แล้วก็ปล่อย ตัวนี้เคยมาขายหลายตัวแล้วนะครับ มากี่ตัวก็หมดนะครับ ต้องบอกก่อน อันนี้น่าจะเป็นตัวที่3ที่4แล้วครับ ที่เคยขายนะครับ นวดดีนะครับ บอกเลยนวดดี แล้วตัวนี้พิเศษตรงนี้ว่าคนแก่นะครับ คนมีอายุสวมใส่ด้านหลังได้เลยนะครับ สวมใส่ด้านหลังได้เลย ไม่ต้องยกเท้าไม่ต้องอะไรนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ราคา 6,900 บาทนะครับ รวมส่งนะครับ